สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูสุภาวดีบุญแก้วนะคะ หรือเรียกชื่อเล่นว่าครูเดียก็ได้ค่ะ คุณครูสอนอยู่ที่แผนกวิชาเทคนิคพื้นฐาน วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในรายวิชาวัสดุงานช่างอุตสาหกรรม รหัสวิชา 2100 1002 จะมาสอนในหน่วยที่ 2 นะคะ ในเรื่องกรรมวิธีการผลิต เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องกรรมวิธีการผลิต ตามหัวข้อดังนี้ค่ะ หัวข้อที่ 1 ความหมายของการผลิต หัวข้อที่ 2 คำว่าอุตสาหกรรม และหัวข้อที่ 3 วัสดุที่ใช้ทางวิศวกรรมค่ะ มีใครทราบถึงความหมายของกระบวนการผลิตบ้างคะ เรามาเรียนกันเลย หัวข้อที่ 1 ความหมายของการผลิต คำว่าการผลิตในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะใช้กันอยู่ 2 คำ ซึ่งมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป คำแรกค่ะ คือคำว่า production จะหมายถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นทั้งในรูปของสินค้าเพื่อการอุปโภคบริโภค สินค้ากึ่งสำเร็จรูป รวมไปถึงในด้านการบริการต่างๆ ค่ะ ต่อไปคำที่ 2 นะคะ คำว่า manufacturing หมายถึงการผลิตสินค้าที่สามารถจับต้องได้ และผลผลิตที่ได้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือ ประเภทที่ 1 สินค้าเพื่ออุปโภคบริโภค เช่น วิทยุ ทีวี ยารักษาโรคต่างๆ นะคะ และก็ประเภทที่ 2 ก็คือสินค้ากึ่งสำเร็จรูป เช่น สินค้าที่จะนำไปผลิตต่อนะคะ ก็คือพวกเหล็กแผ่น เหล็กเส้น ยาง หรือพวกหนังสัตว์ที่ฟอกแล้วต่างๆ ที่ บางอุตสาหกรรมเขาก็จะทำเป็นกระเป๋า ทำเป็นเอาไปคลุมเบาะรถ ทำเป็นโซฟา อะไรประมาณนี้นะคะ เรามาสรุปคำว่ากระบวนการผลิตกันนะคะ กระบวนการผลิตในที่นี้นี่ที่ครูสรุปมาให้ก็คือ กระบวนการแปรรูปวัตถุดิบให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งในการนี้นะคะ ผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรต่างๆ และถ้าผู้ประกอบการนั้นรู้จักการใช้ทรัพยากรที่จำเป็นเหล่านั้นอย่างคุ้มค่า เราก็จะได้รับผลกำไร เป็นสิ่งตอบแทนโดยผ่านสิ่งที่เรียกว่าระบบการผลิต ซึ่งจะประกอบไปด้วยคำว่า input process และก็ output คำว่า input ในที่นี้เราจะหมายถึงการที่เราได้นำวัตถุดิบเข้าไป ในกระบวนการต่อมานะคะ ก็คือกระบวนการที่เราเรียกว่า process ก็คือกระบวนการที่เราเริ่มทำการผลิตนั่นเอง และกระบวนการที่ 3 ก็คือคำว่า output ก็คือผลผลิตที่เราได้จากการนำวัตถุดิบเข้า แล้วก็ผ่านกระบวนการผลิตออกมาเป็นผลผลิตเพื่อเตรียมทำการส่งออก หรือบรรจุภัณฑ์ต่อไปค่ะ ในระบบการผลิตนะคะที่ครูสรุปมาสั้นๆก็คือในส่วนของคำว่า input หรือการนำเข้า จะมีพวกปริมาณสินค้าที่เรานำเข้าไป วัสดุ พลังงาน แล้วก็จำนวนบุคลากร ถ้าในส่วนของเรื่องในการศึกษาก็จะเป็นในเรื่องของเงินทุนนะคะ ต่อมาในกระบวนการที่เรียกว่า process หรือว่ากระบวนการผลิต ในส่วนของวัสดุหรือปริมาณสินค้าที่เรานำเข้าเนี่ยเราก็จะผ่านการผลิต ผ่านการออกแบบ ส่วนในเรื่องของการศึกษาก็คือการบริหารของผู้บริหารนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของ output ที่เราได้ออกมา ก็คือสินค้าผู้บริโภค ความพอใจและคุณภาพจากผู้รับบริการนะคะ แล้วก็ในเรื่องของต้นทุนการผลิตค่ะ ที่เราจะได้ออกมาว่าทั้งหมด ในกระบวนการ 2 กระบวนการที่ผ่านมานี้เราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะคิดถึงกำไรในการต่อไปค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นภาพจำลองที่ครูจำลองมาให้เราดู ตั้งแต่กระบวนการ input process ไปจนถึง output เลยค่ะ กระบวนการ input ในรูปนี้นะคะ ก็จะเป็นเราจะเอาม้วนสแตนเลสที่ผ่านกรรมวิธีเบื้องต้นมาแล้วนะคะ ไล่ไปตามทีละขั้นตอนเลยค่ะ ตั้งแต่คลายม้วนแผ่นสแตนเลสออก เข้าสู่การขึ้นรูป การเชื่อม ลบรอยตะเข็บต่างๆนะคะ มาเรื่อยๆเลยค่ะ จนมาถึงการพิมพ์ตา การตัด การอบนะคะ แล้วก็เข้าสู่การบรรจุภัณฑ์และนำส่งสินค้า ไล่ตามกระบวนการเลยค่ะ จนไปถึงการ output ออกก็คือนำส่งให้กับโรงงาน หรือสถานที่ค้าขายหรือลูกค้าค่ะในหัวข้อที่2นะคะ ก็คือเรื่องของอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมหมายถึงกิจกรรมที่ต้องใช้เงินทุนหรือแรงงานเพื่อผลิตสิ่งของ ที่เราจัดให้มีการบริการนะคะ เช่น อุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ และในหัวข้อที่ 2.1 นะคะ ประเภทของอุตสาหกรรมแบ่งได้หลายลักษณะดังนี้นะคะ ก็คือประเภทแรกที่ครูเลือกมา การแบ่งอุตสาหกรรมเป็นกลุ่มอุตสาหกรรม จะแบ่งได้ดังนี้ค่ะ ก็คือกลุ่มที่ 1 อุตสาหกรรมที่นำหรือสกัดทรัพยากรธรรมชาติ เช่น อิฐ หิน ดินทราย อะไรพวกนี้ค่ะ ประเภทที่ 2 อุตสาหกรรมการผลิต ก็คือการผลิตต่างๆ การทำกระป๋อง การทำอาหารแปรรูป ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ประเภทที่ 3 ก็คืออุตสาหกรรมการบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการบริการเรื่องขนส่ง อุตสาหกรรมการบริการเรื่องห้างสรรพสินค้าเป็นต้นค่ะต่อมานะคะ การแบ่งตามขนาดของอุตสาหกรรมนะคะ ก็แบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆเหมือนกัน ก็คือ 1 อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ 2 อุตสาหกรรมขนาดกลาง และ 3 อุตสาหกรรมขนาดย่อมค่ะ 1นะคะ อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หมายถึงอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงาน เครื่องจักร อุปกรณ์ และก็เงินทุนสูงมาก เช่น อุตสาหกรรมการถลุงเหล็ก แล้วก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการประกอบรถยนต์ค่ะ ประมาณนี้ ต่อมานะคะ อุตสาหกรรมขนาดกลาง อุตสาหกรรมขนาดกลางจะหมายถึงอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงาน เครื่องจักร อุปกรณ์ตลอดจนเงินทุนน้อยกว่าอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เช่น โรงงานน้ำตาล เป็นต้นค่ะ และอุตสาหกรรมสุดท้ายนะคะ ก็คืออุตสาหกรรมขนาดย่อม อุตสาหกรรมขนาดย่อมหมายถึงอุตสาหกรรมที่ทำกัน ภายในครอบครัว ภายในชุมชน หรือภายใน องค์กรเล็กๆนะคะ ซึ่งอุตสาหกรรมขนาดนี้นะคะ เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานคนเป็นส่วนใหญ่ ผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ทักษะแล้วก็ความชำนาญทางฝีมือสูงนะคะ ต่อมาในหัวข้อที่ 2.1.3 แบ่งตามจำนวนในการผลิต การแบ่งตามจำนวนในการผลิต จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทเหมือนกันค่ะ ก็คือประเภทที่ 1 การผลิตจำนวนมาก ก็คือจะเป็นการผลิตที่เป็นจำนวนมากในระยะช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งผลผลิตเกินกว่า 100,000 ชิ้นต่อปี หรือที่เราเรียกว่า mass production ประเภทที่ 2 นะคะ ก็คือการผลิตแบบพอประมาณ เป็นการผลิตปริมาณมาก และบางครั้งก็อาจจะต้องผลิตอย่างต่อเนื่อง จำนวนการผลิตจะอยู่ระหว่าง 2,500 ถึง 100,000 ชิ้นต่อปี ประเภทที่ 3 การผลิตแบบรับงานย่อยเป็นช่วงๆ หรือเราเรียกมันว่า job lot production ก็คือการรับงานเป็น job ที่นักเรียนเข้าใจนั่นเอง จะมีความแปรผันในการผลิตเป็นอย่างมาก แล้วก็จำนวนในการผลิตจะถูกจำกัดด้วยจำนวนการขาย การผลิตแต่ละครั้งจะอยู่ระหว่าง 10 ถึง 500 ชิ้นต่อรุ่น เท่านั้นค่ะ หัวข้อที่ 2.1.4 เราจะแบ่งตามลักษณะของผลผลิตหรือสินค้าที่ผลิตนะคะ จะเห็นได้ชัดเลย เช่นพวกอาหารหรือ ของกินก็จะแบ่งเป็นประเภทของเขาเลยก็คือประเภทของอาหาร และกรรมวิธีการผลิตอาหาร ประเภทข้อ 2 เครื่องไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ก็หมายถึงพวก อุปกรณ์ วัสดุหรือว่าอะไรก็ตามที่ต้อง มีระบบไฟฟ้าเข้าไปช่วย เช่น เครื่องซักผ้า ทีวี ตู้เย็น เป็นต้นนะคะ หัวข้อที่ 3 เครื่องยนต์และอุปกรณ์ขนส่ง หัวข้อที่ 4 อุปกรณ์สุขภัณฑ์ เครื่องปั้น อุปกรณ์ความร้อน หัวข้อที่ 5 สิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะ หัวข้อที่ 6 เครื่องเรือนและงานไม้ หัวข้อที่ 7 ผลิตภัณฑ์เครื่องหิน ดินเหนียวและแก้ว และประเภทสุดท้ายนะคะ ผลิตภัณฑ์โลหะเบื้องต้น และก็อื่นๆค่ะ ข้อ 3 วัสดุที่ใช้ในทางวิศวกรรม วัสดุที่ใช้ในทางวิศวกรรมหรือในงานอุตสาหกรรมนะคะ เราสามารถจำแนกออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือ 1. โลหะ คำว่าโลหะก็จะหมายถึงพวกเหล็ก เช่นเหล็กกล้า เหล็กหล่อ เหล็กเหนียว แล้วก็มีโลหะที่ไม่ใช่เหล็ก ก็จะแบ่งออกเป็นอีก 3 ประเภทย่อยเหมือนกัน ก็คือโลหะหนัก โลหะเบา โลหะผสม เช่นพวกปรอท เงินทองคำ ก็จะเป็นในส่วนของโลหะหนัก อลูมิเนียม แมกนีเซียม จะอยู่ในพวกของโลหะเบา และโลหะผสม เช่นทองเหลืองหรือบรอนซ์ ต่อมานะคะ 2 คืออโลหะ อโลหะจะหมายถึงพวกสารอินทรีย์ต่างๆ สารอินทรีย์คือสารที่เราได้จากธรรมชาติ เช่น พลาสติก ยาง ไม้ ส่วนสารอนินทรีย์นะคะ ก็จะเป็นซีเมนต์หรือเซรามิกค่ะ สรุปเนื้อหาทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราเรียนกันไปทั้ง 3 เรื่อง ครูสรุปมาให้สั้นๆ ดังนี้นะคะ คำว่ากระบวนการผลิต หมายถึงกระบวนการแปรรูปวัตถุดิบ ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์หรือ product ซึ่งในการนี้นะคะ ผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องใช้ทรัพยากรต่างๆ โดยผ่านระบบการผลิต ให้มันเกิดความคุ้มค่า ก็คือกระบวนการ input process และ output ที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ หัวข้อที่ 2 ที่ครูได้พูดถึงไปก็คือในเรื่องของอุตสาหกรรม จะหมายถึงกิจกรรมที่ใช้ทุนและแรงงานเพื่อผลิตสิ่งของหรือจัดให้มีการบริการ เช่น อุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมท่องเที่ยว อุตสาหกรรมการขนส่ง เป็นต้นนะคะ และในหัวข้อที่ 3 ที่ครูพูดถึงไปก็คือเรื่องของวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรม จำแนกออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้ 2 ประเภท ก็คือโลหะและอโลหะ ซึ่งในการเลือกใช้วัสดุก็ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้งานที่เหมาะสมนะคะ ต่อมาเรื่องของการทำแบบฝึกหัดและแบบทดสอบที่ครูได้เตรียมไว้ให้แล้วใน Google Classroom ตามรหัสของชั้นเรียนที่ครูได้ให้ไว้นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดและแบบทดสอบที่ครูกำหนดให้ และทำส่งตามกรอบเวลาที่ครูกำหนดไว้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ